สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลังฉากการเมืองนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข่าวร้อนๆที่กำลังเป็นประเด็นในโซเชียลมีเดียกัน คือมันมีเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนที่ดูเหมือนจะตึงเครียดขึ้นมานะครับ ซึ่งข้อมูลตอนนี้มันสับสนมาก วันนี้เราเลยจะมาชวนคุย ชวนวิเคราะห์ไปพร้อม ๆ กันดีกว่าครับ ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรกันแน่ เอาละครับ ประเด็นที่จุดกระแสเลยนะ ก็คือมีข่าวลือสะพัดว่ากัมพูชาเคลื่อนกำลังทหารจำนวนมากถึง 5,000 นาย ไปประชิดชายแดนด้านที่ติดกับประเทศลาว แค่ได้ยินตัวเลขก็ โห น่าตกใจแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ภาพที่แชร์กันเนี่ยมันดูน่าเกรงขามมากจริง ๆ เป็นภาพกองกำลังทหารพร้อมอาวุธครบมือเลย ดูมีความพร้อมรบเต็มที่ แล้วข้อมูลที่แนบมาก็ระบุชัดเจนว่ากำลังมุ่งหน้าไปพื้นที่ทับซ้อนใกล้แขวงอัตตะปือของลาว แต่ ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่เราเจอจุดที่น่าสงสัยจุดแรกเลย
จุดน่าสงสัยที่ว่านี่คืออะไรเหรอครับ
คือความเงียบค่ะ
ความเงียบ
ใช่ค่ะ ความเงียบจากสื่อกระแสหลักทั่วโลก แล้วก็หน่วยงานที่เป็นทางการ คือการเคลื่อนกำลังพลระดับเกือบเกือบกองพลแบบนี้ ด้วยจำนวนทหารถึง 5,000 นาย มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะคะ มันเป็นปฏิบัติการทางทหารขนาดใหญ่ ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรอดพ้นสายตาของโลกในยุคนี้ไปได้
เดี๋ยวสิครับ หมายความว่าการเคลื่อนทัพใหญ่ขนาดนั้น มันซ่อนกันไม่ได้ง่าย ๆ อย่างนั้นเหรอครับ ในทางปฏิบัตินี่มันยากขนาดไหน
ลองนึกภาพตามนะคะ ในยุคนี้เรามีดาวเทียมสอดแนมที่โคจรรอบโลกตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลมหาอำนาจหรือแม้กระทั่งของบริษัทเอกชน ดาวเทียมพวกนี้สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวขนาดใหญ่บนพื้นโลกได้สบายๆเลยค่ะ การเคลื่อนขบวนรถลำเลียงพล รถถัง ปืนใหญ่สำหรับทหาร 5,000 นายเนี่ย มันเหมือนการย้ายเมืองเล็ก ๆ เมืองหนึ่งเลยนะคะ มันทิ้งร่องรอยขนาดมหึมาไว้บนภาพถ่ายดาวเทียม การจะซ่อนเรื่องแบบนี้เรียกว่าโอกาสแทบจะเป็นศูนย์เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนกับแบบว่าพยายามซ่อนช้างทั้งตัวไว้ในห้องนั่งเล่นสินะครับ ยังไงก็ต้องมีคนเห็น แล้วนอกเหนือเรื่องดาวเทียมมีอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้เรื่องนี้ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือ
มีค่ะ นั่นก็คือช่องทางการทูต แล้วก็การข่าวกรองของประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะไทยเราเองที่มีพรมแดนติดกัน การเคลื่อนไหวทางทหารที่ผิดปกติขนาดนี้ หน่วยข่าวกรองของเราต้องรับรู้แน่นอน และโดยปกติแล้วจะต้องมีการแถลงการอย่างเป็นทางการออกมา หรืออย่างน้อยๆ ก็ต้องมีการสอบถามผ่านช่องทางการทูต แต่จนถึงตอนนี้ทั้งรัฐบาลลาวและกองทัพกัมพูชาเองก็ยังไม่ออกมายืนยันหรือปฏิเสธข่าวนี้เลย ซึ่งความเงียบแบบนี้มันผิดปกติมากค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้ว มันยิ่งทำให้ภาพที่แชร์กันว่อนเน็ตดูน่าสงสัยมากขึ้นไปอีก แปลว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ภาพเหล่านั้น อาจจะไม่ใช่ภาพจากเหตุการณ์ปัจจุบันหรอกครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากเลยค่ะ นี่เป็นเทคนิคคลาสสิกของสงครามข่าวสารเลย คือการนำภาพเก่าหรือภาพจากเหตุการณ์อื่นที่เคยเกิดขึ้นจริง มาปะติดปะต่อกับเรื่องเล่าใหม่เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ อาวุธที่ทรงพลังที่สุดของข่าวปลอมลักษณะนี้ ไม่ใช่การสร้างภาพปลอมขึ้นมานะคะ แต่คือการขโมยบริบทจากอดีตมาใช้ในปัจจุบัน
ขโมยบริบท
ใช่ค่ะ เพราะตัวภาพมันเป็นของจริง คนเลยมีแนวโน้มจะเชื่อได้ง่ายกว่า มันเป็นการจู่โจมที่อารมณ์และความรู้สึกของผู้คนโดยตรงเลย
โอเค แสดงว่าตัวข่าวเองอาจจะไม่จริง แต่ที่น่าคิดกว่าคือปฏิกิริยาของคนนี่สิครับ มันดูจริงจังแล้วก็กังวลกันมาก เหมือนกับว่าข่าวนี้ไปจี้ถูกจุดอะไรบางอย่าง มันคือจุดอะไรกันแน่ครับทำไมผู้คนถึงพร้อมจะเชื่อข่าวลักษณะนี้เลยเกิน
คุณกำลังพูดถึงผายผ่าเข้าพำนักนิสวัสดีค่ะ ความกังวลของคนไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันมีรากฐานที่ฝังลึกอยู่ เราอาจจะลืมกันไปบ้างแล้ว แต่สำหรับคนที่อาศัยอยู่แถบนั้น เหตุการณ์ปะทะกันตามแนวชายแดนเมื่อปี 2025 มันเพิ่งผ่านมาไม่นาน ความทรงจำเรื่องเสียงปืนใหญ่ การอพยพหลบภัยหรือแม้กระทั่งการสูญเสีย มันยังสดใหม่มาก ข่าวลือแบบนี้มันเลยเหมือนการไปสะกิดแผลเก่าที่ยังไม่หายดีให้เจ็บขึ้นมาอีกครั้งนะคะ
จริงด้วยครับ พอมีประวัติศาสตร์แบบนั้นรองรับอยู่ ไม่แปลกใจเลยที่แค่มีข่าวลือเล็ก ๆ ก็ทำให้ความกลัวมันลุกลามไปได้เร็วขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่ข่าว แต่มันคือการย้ำเตือนถึงฝันร้ายในอดีต แล้วนอกจากเรื่องประวัติศาสตร์ ปัจจัยเรื่องพื้นที่ทางภูมิศาสตร์มีความสำคัญด้วยไหมครับ
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ พื้นที่ที่เป็นประเด็นในข่าวอยู่ใกล้กับจุดยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า สามเหลี่ยมมรกต
สามเหลี่ยมมรกต
พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เป็นแค่เส้นเขตแดนบนแผนที่นะคะ แต่มันเป็นพื้นที่ที่มีความซับซ้อนและเปราะบางทางทหารสูงมากมาโดยตลอด เป็นทั้งเส้นทางการค้า เป็นพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อน และในอดีตก็เป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของกลุ่มกำลังต่างๆ มันจึงเป็นจุดที่ล่อแหลมและพร้อมจะเกิดความตึงเครียดได้เสมอ
และในข้อมูลที่เรามีก็ระบุด้วยว่า แม้แต่ในสถานการณ์ปกติที่ไม่มีข่าวลืออะไร พื้นที่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะสงบสุข100%ยังมีรายงานว่ามีกระสุนปืนใหญ่จากการซ้อมรบ หรือการกระทบกระทั่งเล็กๆ น้อยๆ ตกไปในฝั่งลาวอยู่เป็นครั้งคราว โอ้โหพอได้ยินแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่าพื้นที่นั้นมีเชื้อไฟรออยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนกองฟางแห้งๆ ที่รอแค่ประกายไฟเล็กๆ เท่านั้นเอง ดังนั้นเมื่อมีข่าวลือเกี่ยวกับการเคลื่อนกำลังพลขนาดใหญ่เกิดขึ้น มันจึงไปกระตุ้นความกลัวที่ฝังอยู่ลึกๆ ของผู้คนให้ปะทุขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย ความน่ากลัวของข่าวปลอมชิ้นนี้จึงไม่ใช่ตัวข่าวเอง แต่การที่มันถูกปล่อยออกมาในเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม จนสามารถขยายผลกระทบทางจิตวิทยาได้อย่างมหาศาล
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วคำถามต่อมาที่สำคัญมากก็คือ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับประเทศไทยโดยตรงบ้างครับ ในเมื่อข่าวพูดถึงความขัดแย้งระหว่างลาวกับกัมพูชา
ถ้าเรามองแผนที่จะเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่าเราอยู่ใกล้แค่ไหน แม้ความขัดแย้งตามหน้าข่าวจะเป็นเรื่องของสองประเทศเพื่อนบ้าน แต่ด้วยตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ไฟแห่งความขัดแย้งมันสามารถลุกลามมาถึงชายแดนบ้านเราได้ในเวลาไม่นานเลย
แล้วถ้าสมมติว่าสถานการณ์มันบานปลายขึ้นมาจริงๆล่ะครับ พื้นที่ไหนของไทยที่จะได้รับผลกระทบก่อนเพื่อนเลยครับ
จังหวัดที่จะอยู่ในแนวหน้าและรับผลกระทบโดยตรงทันทีก็คือ จังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษค่ะ
อุบลราชธานีกับศรีสะเกษ
ปรากฏนั้นเลย การระบุชื่อจังหวัดที่ชัดเจนแบบนี้ มันทำให้ภัยคุกคามที่อาจจะดูไกลตัว กลายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและจับต้องได้มากขึ้นทันทีสำหรับคนไทย
พอได้ยินชื่อจังหวัดอุบลกับศรีสะเกษแล้ว มันรู้สึกใกล้ตัวขึ้นมาจริง ๆ ด้วยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศเพื่อนบ้านแล้ว แต่มันคือความปลอดภัยหน้าบ้านเราเลย พอพูดถึงผลกระทบ ผมว่าเราต้องนึกถึงสภาพจิตใจของคนไทยที่อาศัยอยู่แถบนั้นด้วยนะครับ ลองนึกดูว่าในขณะที่เราส่วนใหญ่นั่งทำงานหรือใช้ชีวิตในเมืองที่สงบสุขสำหรับพวกเขา การได้ยินข่าวแบบนี้มันหมายถึงความหวาดระแวง การนอนไม่หลับ หรืออาจจะต้องคอยฟังเสียงเพื่อเตรียมตัวลงหลุมหลบภัย มันเป็นความเครียดที่คนอยู่ไกลจินตนาการไม่ถึงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ผลกระทบทางจิตวิทยาเป็นเรื่องใหญ่มาก ความไม่แน่นอนสร้างความกลัว และความกลัวก็กัดกินชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมีผลกระทบทางเศรษฐกิจที่มองข้ามไม่ได้ด้วยนะคะ การค้าชายแดน การท่องเที่ยวในพื้นที่ หรือแม้แต่การทำเกษตรกรรมใกล้แนวพรมแดน ทุกอย่างจะหยุดชะงักทันทีเมื่อมีความตึงเครียดเกิดขึ้น มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ ต่อปากท้องของผู้คนในพื้นที่โดยตรง
และในขณะเดียวกันที่เรากำลังพูดคุยกันอย่างสบายใจในที่ที่ปลอดภัย ก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่ทำงานหนักอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ทหารไทยใช่ไหมครับ ในข้อมูลก็พูดถึงบทบาทของพวกเขาไว้เหมือนกัน
แน่นอนค่ะ ในขณะที่ข่าวลือสร้างความตื่นตระหนก กองกำลังป้องกันชายแดนของเราต้องทำงานหนักขึ้นเป็น2เท่า พวกเขาคือคนที่ต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มแข็งตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อเป็นหลักประกันความปลอดภัยให้กับพวกเราทุกคน ความมั่นคงของชาติไม่ได้เกิดขึ้นมาเอง แต่เกิดจากการเสียสละของเจ้าหน้าที่ทุกนายที่ยืนหยัดอยู่ตรงนั้น พวกเขาคือปราการด่านแรกที่รับมือกับความไม่แน่นอนทั้งหมด เพื่อให้คนส่วนใหญ่ของประเทศได้ใช้ชีวิตตามปกติ
เอาละครับ หลังจากที่เราได้เจาะลึกในหลายมิติแล้ว เรามาลองสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกที ทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร เราน่าจะพอมองเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะครับว่า เรื่องราวการเคลื่อนทหารกัมพูชา 5,000 นาย มีความเป็นไปได้สูงมาก ว่าจะเป็นข่าวปลอมที่ถูกสร้างขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ความตึงเครียดที่คุกรุ่นอยู่บริเวณชายแดนนั้น เป็นเรื่องจริงอย่างปฏิเสธไม่ได้ และเป็นสิ่งที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลย
ประเด็นสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำก็คือ แม้สถานการณ์จะมีความเปราะบาง แต่จากข้อมูลที่เรามีก็ยืนยันชัดเจนว่ากองทัพไทยมีความพร้อมและศักยภาพเต็มที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ มีคำกล่าวหนึ่งที่สะท้อนความเชื่อมั่นนี้ได้ดีว่า แม้แต่แมลงวันก็บินผ่านเข้ามาไม่ได้ ซึ่งนี่ไม่ใช่คำพูดที่เกินจริงนะคะ แต่เป็นการแสดงถึงความพร้อมในการเฝ้าระวัง และการเตรียมการรับมือกับทุกสถานการณ์ที่เป็นไปได้ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
นั่นคือความพร้อมในการรับมือภัยคุกคามทางกายภาพ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันชี้ให้เราเห็นภัยคุกคามอีกรูปแบบหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กัน นั่นคือภัยจากข่าวปลอมครับ
ถูกต้องค่ะ และนี่อาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวทั้งหมดเลย ในยุคดิจิทัลที่ข้อมูลข่าวสารแพร่กระจายไปเร็วกว่าไฟลามทุ่ง การรับมือกับ fake news คือทักษะการเอาตัวรอดที่จำเป็นสำหรับทุกคน แหล่งข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันในวันนี้ให้คำแนะนำที่ดีมากค่ะ นั่นคือเมื่อเจอข่าวที่น่าตกใจ สิ่งแรกที่ต้องทำคือตั้งสติ
ตั้งสติ
ค่ะ อย่าเพิ่งตื่นตระหนก อย่าเพิ่งเชื่อ และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าเพิ่งแชร์
การหยุดแชร์นี่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะทุกครั้งที่เรากดแชร์ข้อมูลที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ เราอาจจะกำลังกลายเป็นเครื่องมือของผู้ไม่หวังดีโดยไม่รู้ตัว กลายเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความแตกตื่นและความขัดแย้งให้บานปลาย
ใช่ค่ะ แล้วเราต้องฝึกตั้งคำถามกับข้อมูลเสมอ เช่น ข่าวนี้มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือไม่ มีสื่อหลักสำนักอื่นรายงานเรื่องเดียวกันไหม ภาพที่เห็นมีลักษณะที่น่าสงสัยหรือเปล่า การสร้างกรอบป้องกันทางคิดแบบนี้ คือวัคซีนที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับสงครามข่าวสารค่ะ
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนมากครับ จากการพูดคุยกันในวันนี้ เราได้เดินทางจากข่าวลือที่ดูน่ากลัว ไปสู่ความจริงที่ซับซ้อนของสถานการณ์ชายแดน เราได้เห็นว่าทำไมข่าวปลอมชิ้นนี้ถึงทำงานได้ผล นั่นเพราะมันไปปลุกบาดแผลทางประวัติศาสตร์ และความกังวลทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มีอยู่จริง
เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมา เพื่อให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ เมื่อพิจารณาจากการใช้ภาพเก่ามาปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งได้อย่างมีประสิทธิภาพขนาดนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของสงครามข่าวสารในความขัดแย้งระดับภูมิภาค และในฐานะพลเมืองทั่วไป เราจะเตรียมตัวรับมือกับการถูกชักจูงทางอารมณ์ในลักษณะนี้ให้ดีขึ้นอย่างไร
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการร่วมเจาะลึกประเด็นนี้ไปด้วยกันนะครับ และถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหลังฉากการเมืองของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ